สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบัวนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นบัวบาหรือบัวจิ๋วเป็นบัวที่เล็กที่สุดเลยค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นสีขาว เกสรข้างในก็จะเป็นสีเหลืองๆนะ แล้วก็กลีบดอกเขาเนี่ยจะมีแบบเป็นปุยๆเป็นแบบ เล็กๆน่ารักมากนี่เทียบจากมือที่เราจับเนี่ย เขาจะมีกลีบดอกทั้งหมดเนี่ย7กลีบสีขาวๆ ช่อดอกของเขาเนี่ยจะอยู่ใต้ใบบัวเล็กๆนะ แล้วก็ทยอยออกบานทีละดอก2ดอก นี่ค่ะเห็นช่อดอกไหมคะ ช่อดอกเขาจะอยู่ใต้ใบบัวแบบเนี้ย ใบเขาก็เล็กค่ะ ก็อย่างที่บอกอ่ะเป็นบัวที่เล็กที่สุด แล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ บัวพวกนี้จะอยู่ตามบึงหนอง หรือว่าตามทุ่งนานะ สมัยก่อนเนี่ยจะอยู่ตามทุ่งนาเยอะมาก แต่ ถ้าตามชนบทก็ยังมีอยู่ เขาจะอยู่ในที่น้ำใสๆ แต่ที่เราเอามาปลูกไว้เนี่ยมันเป็นอ่างน้ำนะคะ เราก็จะปลูกไว้กับบัวเผื่อนหรือว่า บัวผันนะ ก็คือเราเอามาปลูกรวมกันไว้ ปลูกได้สักพักหนึ่งก็จะแน่น อ่างเลยค่ะ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์ได้ดีมาก แล้ว ใบหนึ่งเนี่ยก็จะมีช่อดอกเยอะมาก เขาก็จะทยอยออกทีละดอก ทีละ2ดอก ก้านยาวๆของเขาเนี่ยจะสวยมาก เวลามองไปนะ มีเสน่ห์มากในน้ำก็จะเป็นเห็นเป็นสีขาวๆเล็กๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็มีปุยๆด้วยค่ะ ตามตลาดก็ ไม่ค่อยมีขายนะ เป็นที่ นิยมของตลาดมากเลย ตามตลาดนี้เราเซิร์ชจากทางเน็ตเนี่ยต้นละ 150 ถึง 200 เลยนะ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเทียบกับนิ้วก้อยนี่ เล็กกว่านิ้วก้อยเราอีก แล้วใบก็เล็ก บัวบาหรือบัวจิ๋วนะคะ มีคนบอกว่าเวลาขยายพันธุ์ขยายยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาจากอ่างนี้ไปขยายพันธุ์อีกอ่างหนึ่งนะคะ เราก็พยายามจะหา กอของเขานะคะ กอที่มันอยู่ในน้ำเนี่ย จริงๆตรงที่มันมี ช่อดอกอยู่เนี่ยมันจะมีรากเล็กๆโผล่มาด้วยนะ แต่เราก็จะยังไม่เอา เราจะเอากอมันหากอแล้วก็ คำๆดูนะ มันก็จะมีเป็นแบบเหมือนกอบัว พวกกอบัวเผื่อนบัวผันเนี่ยค่ะ ก็ คำๆดูก็เจอค่ะ เราก็จะ เอามาอันนึง แต่เวลาเอาออกมาเนี่ยต้องทำให้ดี เพราะใบมันจะแบบพันกับใบอื่นๆเลยค่ะ ต้องค่อยๆแกะทีละนิดทีละนิดออกมาเพื่อ จะไม่ให้เขาขาดจากกัน เพราะเราจะไป ปลูกอีกอ่างหนึ่ง นี่ก็ได้มาแล้วนะ มันก็จะมีพวกสาหร่ายมี เหมือนกับธรรมชาติสมัยก่อนเลยค่ะ ที่มีสาหร่ายขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำใสสะอาดเนี่ยท่านผู้ชมได้แล้วนะมีทั้งรากมีทั้งใบได้มากอหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกอีกอ่างหนึ่งนะคะ ขยายพันธุ์ไว้ อนุรักษ์ไว้นะคะบัวบาหรือบัวจิ๋ว แต่มันจะไม่มีฝักมีอะไรนะมันจะเป็นแบบบัวจิ๋วไงแต่ถ้าเป็นบัวเผื่อนบัวอะไรเนี่ยขยายพันธุ์ทางเมล็ดก็ได้แต่อันเนี้ยดูแล้วไม่มีเมล็ดเลยนะ มันจะต้องใช้หลายของเขาเนี่ย ขยายพันธุ์ เราก็พยายามจะแกะออกนะมือเดียวก็แกะลำบากหน่อยเนาะ มันไปพันกับกิ่งอื่นเพราะว่า ใบของเขาเนี่ยจะมีช่อดอกอยู่ใต้ใบด้วยมันไปพันกับ ดอกอันอื่นจะดึงออกมาก็กลัวขาดนะก็ค่อยๆแกะทีละเล็กละน้อย นี่ ก็ได้มากอหนึ่ง ปลาตัวเล็กตัวน้อยไว้ด้วยนะพวกปลาหางนกยูงเพื่อจะได้กิน นี่ดูใบของเขาใบของเขาก็สวยนะท่านผู้ชมใบของเขาเนี่ยขอบจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสีเหลือง เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วเราก็ อันนี้เราปลูกไว้กับบัวเผื่อนก็จะมีบัวเผื่อนอยู่ด้วยเป็นสีขาว แต่อันนี้เขาสวยมากเลยอะ เป็นบัวเล็กๆน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม คลิปนี้ก็เอาบัวที่เล็กที่สุดในโลกมาให้ ทุกท่านได้ชมกันนะคะถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะบัวบาหรือบัวจิ๋วนะคะ